สวัสดีค่ะ คลิปนี้อัปเดตบ่อแมลงเล็ก การเลี้ยงจิ้งหรีดนะพอเลี้ยงโตจับขาย เสร็จแล้วก็เพาะตัวเล็กต่อ แล้วก็เลี้ยงจับขาย เพาะต่อ มันจะวนลูปแบบนี้นะเพื่อน วนอยู่แค่นี้ค่ะ อาชีพการเลี้ยงแมลง แต่เชื่อไหมว่าเราเลี้ยงแต่ละรอบอ่ะ มันจะได้แมลง ไม่ได้ตามที่เราคาดไว้เลยนะ คืออย่างเนี้ย ต้องการแบบอุ๊ยตัวเมียเอาสัก 99% แล้วกัน ก็ยังทำไม่ได้นะคะ เพื่อนๆฟังประโยคนี้อาจจะอุ๊ยน้านิด ตัวเมีย 99% แล้วตัวผู้อ่ะ ตัวผู้จะเอาจากไหนแล้วมันจะผสมพันธุ์กันได้เหรอไม่เน้น เนื่องจากว่าตลาดต้องการตัวเมียตัวไข่แน่นๆ ตัวเมียเยอะๆ หรือคัดเอาเฉพาะตัวเมียเลยเนี่ย ขายดีนักแลค่ะเพื่อนๆนะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่า จะเลี้ยงให้ได้กำไร เราก็ต้องเลี้ยงให้ตัวเมียเยอะเข้าไว้ การที่จะได้ตัวเมียเยอะ เพื่อนๆอย่าไปใส่ตัวแมลงเยอะ เห็นบ่อน้านิดไหม โล่งมาก นี่คือบ่อแมลงเล็กนะคะ โล่งมากๆนะ ส่วนใหญ่เขาก็จะถามว่าโล่งแบบอุ๊ยมันจะได้ถึง5โลไหมน้านิด คือมองตามผนังอะมันอาจจะโล่ง แต่ตรงแผงไข่อะค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะหาที่เกาะ แมลงชอบหลบซ่อนนะ เขาก็จะมาอัดกันอยู่ตรงแผงไข่ บ่อนี้น้านิดวางไปทั้งหมด5ขัน แล้วก็ขุยยกออกวันหนึ่ง ทีเนี้ยต้องการให้ได้20บวก ถ้า20บวก เปอร์เซ็นต์ตัวเมียเอาสัก ตีไป25โล เอาตัวเมียสัก24โล อีก1โลเป็นตัวผู้นะ นี่คือสิ่งที่เราคาดหวังไว้ แต่จริงๆการเลี้ยงแมลงเหมือนที่นิดบอกนั่นแหละ เขาเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ เราไม่สามารถจัดโปรแกรมให้เขากิน ให้เขาอยู่ หรือไม่ให้เขาตายได้ ฉะนั้นเราต้องคอยดูแลในแต่ละรอบนะ เชื่อไหมน้านิดเลี้ยงแมลงมาในแต่ละรอบอะ ปัญหาเจอต่างกันออกไปเลยค่ะ เหมือนกันนะ ที่เล่าเนี่ยเตือนเพื่อนๆน้องใหม่ที่เข้ามา แล้วลองเลี้ยงดูว่าอุ๊ยครั้งแรกเลี้ยงตายเลย อย่าเสียกำลังใจนะ รอบต่อไปมันอาจจะไม่ตาย ขอให้เราเรียนรู้ว่าเราผิดพลาดตรงไหน เรา ข้ามขั้นตอนไหนไปเนี่ย เหมือนน้านิดเนี่ย รอบที่แล้วเลี้ยงสวยมาก รอบนี้ล่ะ เจอปัญหาไหม เจอ ไม่ใช่ไม่เจอนะคะ แต่เราสามารถแก้ไขและผ่านมันไปได้ ด้วยประสบการณ์ที่เรา อยู่กับแมลงมา เราก็จะมองออกว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงวัยของแต่ละวัยที่ทำให้เกิดปัญหานั้นๆ แล้วก็แก้ไป ก็จะสามารถเลี้ยงให้เขาตายเปอร์เซ็นต์น้อย นะ แล้วส่วน หนึ่งตอนนี้ที่แนะนำเพื่อนๆที่เลี้ยงจิ้งหรีดกันอยู่ หรือเลี้ยงแมลงอย่างอื่นอยู่นะ ให้พยายามอย่าใส่แมลงให้มันเยอะ เพราะว่าตลาดเขาไม่ได้ต้องการ ตัวผู้ ตัวกั๊กตัวเล็กตัวน้อยเขาไม่ต้องการเขาต้องการตัวเมียเยอะๆนะฮะฉะนั้นการที่เราจะเลี้ยงตัวเมียได้เยอะๆจำนวนตัวก็จะต้องพอดีกับพื้นที่อยู่อาศัยให้พอดีกับแหล่งน้ำแหล่งอาหาร นะ เปอร์เซ็นต์ในการเป็นตัวเมียจะสูง ถามว่าเอา ทฤษฎีมหาลัยไหนมาวัดตัวนี้ไม่มีใคร ที่เปิดคอร์สสอนในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีดนะเราสังเกตจากประสบการณ์การเลี้ยงของแต่ละรอบแล้วก็มาทดลองว่าเอ้ยมันเป็นไปได้ไหมซึ่งมันเป็นไปได้นะคะถ้าจะเลี้ยงแมลงให้ได้ตัวเมียเยอะให้ได้ตัวสวยๆตัวอ้วนตัวใหญ่ๆนะมันก็ใหญ่แค่จิ้งหรีดนะมันไม่ได้ใหญ่เท่ากิ้งโก่ง นะแต่เป็นตัวเมียเยอะเนี่ยเราต้องใส่ขนาดให้พอดีแล้วก็ดูแลน้ำท่าอาหารให้บริบูรณ์ให้เขาอยู่แบบมีความสุขนะฮะแล้วเขาก็จะสุขภาพดีแข็งแรงตัวเมียเยอะเหมือนที่บอกตัวเมียเยอะราคามันจะดี พอราคาดีตัวผู้มันคัดทิ้งน้อย มันก็เสี่ยงขาดทุนน้อยแล้วตัวไม่เยอะเขาก็กินน้อยต้นทุนก็ต่ำ มองออกใช่ไหมนะซึ่งแนวทางนี้พยายามแชร์ให้กับเพื่อนๆที่เลี้ยงอยู่แล้วแล้วก็คนที่สนใจ โอเคเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้จะยาวไปแล้วสวัสดีค่ะ